สวัสดีครับวิภาวดี หกสิบ รถสวยนะครับ วันนี้เราเอาใจสายทำกินนะครับ มากับ Toyota Vigo ตอนเดียวนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับผม ไมล์น้อยนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูสีรอบคันกันเลยนะฮะ สภาพสีสวยๆ มีรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับผม แม็กดียางดีสี่เส้นนะฮะ ตัวนี้เป็นล้อกระทะนะครับ ยางดีสี่เส้นเลยนะฮะตัวนี้ หน้าเดิมหลังเดิมครับผมข้างเดิมนะครับ สียังสวยๆสดๆอยู่เลยนะฮะ สีฉ่ำๆเลย เดี๋ยวเราไปดูน็อตไล่ทีละจุดเลยนะครับ เอาใจสายทำกินนะฮะ ตัวนี้ได้ไปคุ้มๆเลยนะครับ ไมล์น้อยมากนะฮะ ไฟเดิมนะฮะ หลังเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมจะไล่ให้พี่ๆไปทีละจุดเลยนะครับ สีสวยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับผมประตู ประตูสวยมากนะครับ คันนี้เราสปาเรียบร้อยนะครับผม ขอบประตู เม็ดอาร์คเดิมโรงงานสวยๆเลยนะครับ ไม่เคยชนหนักนะครับ รับประกันไม่เคยชมไม่ไม่ไม่เคยชน ไม่เคยจมน้ำนะฮะ ภายในสวยๆสะอาดสะอาดเลยนะครับ พร้อมใช้งานครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามได้นะครับผม ขอรูปรายละเอียดได้ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แอร์เย็นเพียงพอนะครับ ซีดีเดิมโรงงานนะครับผม เบาะหนังนะครับ ตัวนี้ ภายในสะอาดนะครับผม เบาะหนังสวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเพดานนะฮะมาดูฝั่งคนขับบ้างนะครับ ตรงนี้ พวงมาลัยสวยๆไม่มีแตกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไมล์นะครับคันนี้ ไมล์สี่หมื่นเจ็ดแปดร้อยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดแปดร้อย ไมล์น้อยมากนะครับสำหรับคันนี้โอเคครับ ผมจะรายละเอียดให้ทุกจุดเลยนะครับ เผื่อพี่ๆสนใจจุดไหนให้ผมถ่ายรูปดูจุดไหน สอบถามได้นะครับ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้ห้องเครื่องสวยๆแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่พ่นไม่ไอนะครับ ข้างเดิมนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ แอล อาร์ อยู่ครบ มีเพจนะครับ หน้าเดิมนะครับ คานเดิมนะครับผม สำหรับคันนี้ ได้ไปใช้งานสำหรับงาน บรรทุกนะครับ คุ้มๆนะครับคันนี้ เป็นตอนเดียว วิ่งน้อยครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ ขับดีนะครับคันนี้ผม ผมลองดูแล้ว สำหรับท่านใดนะครับ สนใจมาดูรถหรือว่ามาทดลองขับได้นะครับ ที่วิภาวดี หกสิบ นะครับผม หรือโทรมาสอบถามได้นะครับผม เครื่องนิ่งๆแห้งๆครับผม เสียงเครื่องเดินเพราะๆเลยนะครับ อันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผม เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับผม สำหรับใครที่ หารถนะครับทำกินอยู่นะครับ คันนี้คุ้มๆเลยนะครับ สีสวยนะครับคันนี้ รบกวนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับผม เดี๋ยวจะได้ดูรถ ของเรา หลายๆคันเลยนะฮะ มีหลายคันเลยนะครับ ดูรถได้ที่วิภาวดี หกสิบ รถสวยนะครับ ติด ต่อสอบถามได้นะครับผม ถามรายละเอียดคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เบอร์เราจะแปะไว้ใน description นะครับผม สีสวยๆรอบคันนะครับ ขอบคุณมากครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ